จากช่วงที่แล้วเนี่ย ที่ท่านนำเสนอ ช่องทาง ช่องทางตลาดเพื่อเอาสินค้าด้านการเกษตรของพี่น้องประชาชน สู่ผู้บริโภคหลายๆช่องทางนะครับ สมมุติสมมุติผมเองนี่เป็นเป็น เกษตรกร
ครับ
ผมปลูกแตงโมผมมีสวนแตงโมผมปลูกแตงโม
ครับ
อยากจะทราบว่า ผม จะเข้าถึง เค ที แอล เข้าถึงบริษัท การตลาดของท่านนี้อย่างไรครับ
ก็จริงๆแล้วการโฆษณาเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้สินค้าขายได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนื่องจากเรามีข้อได้เปรียบนะฮะ นอกเหนือจากร้านค้าชุมชนที่เรามีอยู่ทุกพื้นที่แล้วเนี่ย เรายังมีศูนย์ข่าวนะฮะ อีก สิบแปด จังหวัด
ครับ
ซึ่งศูนย์ข่าวเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่นะฮะ เหมือนกับที่กรุงเทพนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างยกตัวอย่างว่าท่านปลูกแตงโมนะฮะ ท่าน สามารถที่จะเข้ามาคุยกับทางศูนย์ข่าวแล้วให้ทางทีมงานของศูนย์ข่าวเนี่ยไปโปรโมทเลยนะฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
ท่านปลูกกี่ปลูกกี่ไร่อยู่พื้นที่ไหนนะฮะ กำหนดผลผลิตเมื่อไหร่ นั่นก็แสดงว่ามีคนรู้แล้วว่า ถึงวันนั้นเวลานั้นผลิตผลิตผลของท่านออกนะฮะ มันก็ทำให้ เขาเรียกว่าคนที่สามารถรู้แล้วก็สามารถที่จะบริโภคสินค้าที่ท่านนำมาสู่ร้านค้าชุมชนได้นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ครับ
ครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่างร้านอาหารก็ดีหรือ ธุรกิจบริการคืออะไรก็ได้นะฮะที่ประชาชนมีความเดือดร้อนนะครับ ไม่มีช่องทางในการจัดจำหน่าย เรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการโฆษณานะฮะ เพราะว่าการโฆษณาของเราเนี่ย คือหนึ่งเรามีทีวีนะฮะที่เป็นจาน พี เอส ไอ นะฮะ คนดูได้ทั่วประเทศ
ครับ
อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่านอกเหนือจากทีวีแล้วนะครับ ข้อมูลที่ท่านเข้ามาร่วมหรือข้อมูลต่างๆที่ทางทีมข่าวข่าวของเราเนี่ยได้ไปทำกับสินค้าของท่านนะฮะ ผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยเราก็จะมีการรันนะฮะเข้ามาใน Instagram ใน YouTube นะฮะ แล้วก็ในโซเชียลมีเดียนะ และที่สำคัญเนี่ย เค ที แอล คือสื่อนะฮะสังคมนะฮะ แต่เราก็จะมีบริษัทจำกัดนะฮะที่ดำเนินการในเรื่องของการขายนะฮะสินค้านะฮะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการขาย เพราะว่าบริษัทที่ทำการขายสินค้าเนี่ยเราไม่ใช่เป็นบริษัทที่เป็นนายหน้า แต่เป็นบริษัทที่เปิดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพวกท่านโดยตรงนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราสื่อออกไปปุ๊บนะฮะ
ครับ
เราก็จะให้เห็นเว็บไซต์ ให้เห็น Facebook นะฮะ ให้เห็น YouTube ซึ่งบางครั้งเนี่ยการดูทางหน้าจอทีวีแค่ครั้งเดียวนะฮะ มันไม่สามารถที่จะทำให้เขาเข้าใจ เขาก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นะฮะแล้วก็ไปเลือกดูสินค้า อย่างผู้ประกอบการผู้ผู้ค้าอยากได้แตงโมสักหนึ่งคันรถเนี่ยนะฮะเขาก็สามารถเข้าไปดูกระบวนการต่างๆซึ่งตรงนั้นก็จะอยู่ในเว็บไซต์ในแพลตฟอร์มของเราซึ่งเป็นรูปแบบแล้วก็เป็นระบบอยู่แล้วนะฮะนั่นหมายถึงว่า ถ้าเรามีปัญหาเรื่องการขายนะฮะขอเพียงแต่ว่าหนึ่งสินค้าเราต้องมีคุณภาพนะฮะนะกับสองเนี่ยต้องถูกต้องตามกฎหมายนะนั้นหมายถึงว่าถ้าเป็นพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะหรืออะไรต่างๆก็ต้องมีอย.มีอะไรรองรับ ทางเราก็ยินดีนะฮะที่จะเป็นสื่อกลางในการที่จะนำเสนอนะรวมถึงตัวท่านเองในฐานะผู้ประกอบการนะฮะท่านก็สามารถมาร่วมรายการนะฮะผมก็จะมีหน้าที่พูดคุยกับท่านนะฮะเพื่อ
ครับ
ให้ท่านได้นำเสนอในตัวสินค้าหรือในตัว โปรเจกต์ของท่านในกิจการของท่านนะฮะว่าตอนนี้ท่านต้องการอะไรอยากได้อะไรแบบไหนเราพร้อมนะฮะที่จะเป็นสื่อกลางให้นะฮะนี่คือสื่อของเราครับผม
ครับขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับโดยสรุป
ครับผม
สื่อที่จะ เป็นเป็นช่องทาง ให้ให้เกษตรกรเนี่ย นะ ก็ก็จะมี เค ที แอล News
ครับ
สื่อสังคมเพื่อแผ่นดินนะครับของจานดำซึ่งมีอยู่ทั่ว
ใช่ ใช่ฮะ ครับเป็นดาวเทียม
ดาวเทียมทั่วประเทศ
แล้วก็มีศูนย์ข่าวอยู่ถึงสิบแปด
และก็มีศูนย์ข่าวอยู่ทั่วทุกภูมิภาค
มีจังหวัดไหนบ้างครับท่านตอนนี้
ก็
ภาคอีสานภาคอีสาน
เอา ภาคอีสานนี่มีอยู่ห้าศูนย์ข่าว
ครับผม
นะครับก็มีจังหวัดโคราช
ครับผม
จังหวัดขอนแก่น
ครับผม
จังหวัดหนองคาย
ครับ
จังหวัดมุกดาหารและก็จังหวัดอุบลราชธานี
อืม ตะเข็บชายแดนนี่ก็สินค้าเราก็สามารถออก
ครับ
ทางต่างประเทศได้
ใช่ใช่ก็
ภาคเหนือแล้วฮะภาคเหนือ
ภาคเหนือก็มีมีอยู่ภาคเหนือตอนบนนี้ก็จะมีอยู่จังหวัดตาก
ครับผม
จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
จังหวัดเชียงราย
ครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
ส่วนภาคเหนือตอนล่างนี่ก็จะมี นครสวรรค์
ครับผม
แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
อ๋อครับผมแล้วภาคกลางล่ะฮะภาคกลาง
ภาคกลางนี่ก็มีสองโซนนะครับ
ครับ
ฝั่งตะวันตกก็มีจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
นะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกนี่ก็ จะมีจังหวัดชลบุรี
อืมแล้วภาค
และจังหวัดสระแก้ว
อ๋อสระแก้วด้วยแล้วสระเอ่อแล้วภาคใต้นะฮะภาคใต้
ครับ ภาคใต้มีอยู่สี่ศูนย์ข่าวนะครับก็
ครับ
<coughs> ศูนย์ข่าวที่หนึ่งก็คืออยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
อยู่ฝั่งอ่าวไทย
ครับผม
นะครับส่วนฝั่ง อันดามันก็จังหวัดภูเก็ต
อันดามัน อ๋อโอเคเลย
ก็มีสงขลา
ครับ
และก็ไปอีก ชายแดนก็คือนราธิวาส
อ๋อโอเค
รวมแล้วก็ทั่วประเทศครอบคลุมทั่วประเทศ
สิบแปดศูนย์ข่าว
ครับ
นะฮะแล้วมีอะไรอีกนะท่านนอกจากศูนย์ข่าวมีร้านค้าชุมชน
ก็มีร้านค้าชุมชนซึ่ง แนวโน้ม เราก็จะมีร้านค้าชุมชน ทั่วประเทศนะครับไม่ต่ำกว่า
ครับ
ห้าหมื่น
ครับ
ห้าหมื่น สาขา
ฮะนั่นก็คือเป็นช่องทางที่ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะไปวางตามร้านค้าชุมชนได้นะฮะแล้วก็ผู้ที่จะมาซื้อสินค้าเรานะฮะเราก็เข้ามานำเสนอนะฮะสื่อตรงนี้นะฮะอย่างที่บอกครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกนะนะฮะโซเชียล
ก็นอก โซเชียลโซเชียลมีเดียซึ่งเราก็จะทำครอบคลุม
ครับ
ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Instagram อ่า Facebook ยูทูบ และก็แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ
ครับ
ครับวันนี้เราก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการ
ครับ
เราก็ขอขอบคุณอาจารย์ภัคพลเหลืองไพศาลกุล
ครับนะฮะ
ท่านก็เป็นผู้ คนหนึ่งที่จะมาให้ความรู้
ครับ
มาชี้ทางช่องทางให้เกษตรกรพี่น้องประชาชนชาวไทย ซึ่ง บ้านเราก็เป็น เป็นผู้ปลูกผู้ที่นำออกสินค้าด้านการเกษตร อันดับต้นๆของโลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะใช้สื่อตรงนี้เพื่อจะเสริม
ครับ
เสริมด้านการตลาด ให้ประชาชน ซึ่งมีความยากลำบากในยุคนี้อยู่แล้ว
ครับ
เพื่อให้ลืมตาอ้าปากได้นะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆครับวันนี้ครับ
ครับผมขอบขอบขอบคุณครับนะฮะครับผมสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ